สวัสดีครับ ผมกั๊ก เค พี วันนี้เราก็จะมาดูช่างในลงตัวตะกร้อกันนะครับ เราก็จะเตรียมอิฐเอาไว้ปากหลุมนี้นะครับ ช่างสายันก็จะทำการนัดแนะกับลูกน้องนะครับ เพื่อให้เตรียมของ เพื่อที่เราจะลงตะกร้อกันนะครับ เราจะใช้อิฐรองฐานนะครับ ตอนนี้ก็จะให้ลูกน้องทำการแต่งหลุมก่อน แล้วก็จะทำการตอกเหล็กลงไปนะครับ เพื่อกำหนดความหนาของฟุตติ้งนะครับ ก็เป็นความหนาตามแบบแหละครับ ตามแบบที่วิศวกรกำหนดมา เราก็จะเทเท่านั้น แต่ว่าในการเทลงไปเนี่ย เราจะไม่รู้ว่ามันสูงเท่าไหร่แล้ว เพราะเราไม่สามารถแทงตลับเมตรให้จมปูนลงไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวบอกระยะนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยดึงออกนะครับ เพราะว่าเหล็กที่ฝังอยู่กับดิน มันจะนำพาความชื้นและสนิมเข้าไปในเหล็กด้านในปูนนะครับ เมื่อเราเทมิดตัวเหล็กบอกระดับแล้วก็ดึงออกนะครับ ตอนนี้ก็ทำการตั้งเสาแล้วก็จะค้ำยันนะครับ เพื่อให้เหล็กเสาเนี่ยขึ้นมาตรง ไม่มีการคดงอนะครับ เราก็จะเช็คกับดิ่งแล้วก็หาระยะ center ตามวิธีของช่างนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าที่นี่มีน้ำขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องสูบน้ำออกก่อน แล้วก็ค่อยทำการเทปูนนะครับ เพราะอันนี้สูบหลายรอบแล้วก็ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนเทก็จะสูบอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นการตั้งเสา
ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการตั้งเสานะครับ แล้วก็ค้ำยันไว้แล้วนะครับ ตั้งโครงเหล็กไว้นะครับ ก็พรุ่งนี้เราจะมาทำการเทตอหม้อนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงเช้าพรุ่งนี้อีกนะครับ ใน อี พี ที่ หก ถ้าพอใจถูกใจนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้นะครับ เราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับ และร้าน เค พี การยางนะครับ ใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับ เบิกได้ตามใจนะครับ ชอบลายไหนนะครับ ใครที่ซื้อบ้านกับเรา ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์แบมโบ้พร้อมจานแท้นะครับ อาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามผมได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ